Yeah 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 I'm COVID with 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 โดนผมติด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 มือถือเราจับปุ่มลิฟต์ไม่ใส่หน้ากากให้มิดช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 ิดไอหัวเราะคิกคักคิกคักไม่ล้างมือแล้วก็เข้าไปจับ ไปต่างประเทศเพิ่งกลับ ก็อาจจะติดโควิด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  ล้างมือก่อนเด้ ใส่แมสด้วยเด้ กินร้อนด้วยเด้ ช้อนเราด้วยเด้ And wash your hand wear mask is important my spoon ไม่อยากจะติด เชื่อผมนะ sis ก็รู้อยู่แล้วนะว่าผมมันเป็นยังไง ถ้ายังไม่รู้มาเดี๋ยวผมจะบอกให้ I come from อู่ฮันนะ China City ที่เอาเสี่ยวมีอาลีบาบามาส่งที่เมืองไทย จากโคโรนาแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอัลติส เอ้ยไม่ใช่เด้ I'm COVID nineteen ถ้าแอลกอฮอล์ของเธอเข้มข้นไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ฉันก็มีชีวิตที่สุขสบาย ยิ่งได้อยู่ในที่เย็นๆวิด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 โดนผมติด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 มือถือเราจับปุ่มลิฟต์ไม่ใส่หน้ากากให้มิดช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 ิด ไอหัวเราะคิกคักคิกคักไม่ล้างมือแล้วก็เข้าไปจับ ไปต่างประเทศเพิ่งกลับ ระวังจะติดโควิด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 
มึง กูติดจากใครวะ
คนที่โทรผิดมาเมื่อวานตอนเช้า คนที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืน คนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า หน้ากากมีไหม เจลเรามีไหมเรามีไหม แอลกอฮอล์เรามีไหม มาม่ากระป๋องเรามีไหม Yeah ยืนรอหน้าห้องน้ำจนเข่าเคล็ด พอตะโกนถามไปเธอตอบ
ยังล้างมือไม่เสร็จ
ฮะ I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  need somebody love บ้านพี่ตุนของยังเยอะ และอาจจะไปยืมแม็กซ์ ห้องพี่ไหม I'm COVID with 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 โดนผมติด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 มือถือเราจับปุ่มลิฟต์ไม่ใส่หน้ากากให้มิดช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 ิด ไอหัวเราะคิกคักคิกคักไม่ล้างมือแล้วก็เข้าไปจับ ไปต่างประเทศเพิ่งกลับ ระวังจะติดโควิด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 
ป้องกันยังไงอะพี่
ไหล่นี่อย่าให้ใครมากอด มือนี่อย่าให้ใครมาจับ หน้าผากนี่อย่าให้ใครมาจูบ แก้มนี่อย่าให้ใครลูบคลำ Work from home นะครับ ดับเบิลยู ที เอฟ นั่นมัน what the fuck นั่งอยู่บ้านก็ดีอยู่ครับ มาทำงานอยู่หน้าเครื่องเพลย์เอ้ยมาบ้านผมก็ได้ครับ ทำงานนิดนึงค่อยหลับ แอลกอฮอล์ก็มีอยู่ครับ โซดาผมก็มีเป็นลัง เอ้ยเสียวแม้แต่ตอนขึ้นลิฟต์ ผมนั้นไม่อยากจะคิด ลิฟต์ฟังคเมตยี่สิบ คนเข้ามาเกือบสามพันเอ้ยผมไม่ได้ดัดจริต ผมไม่อยากติดโควิด มายืนไกลผมอย่างนี้ผมเลยอารมณ์ไม่ดีเอง
I'm โควิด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  โดนหนูติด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 มือถือเราจับปุ่มลีบไม่ใส่หน้ากากให้มิดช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 ิดไอหัวเราะคิกคักคิกคักไม่ล้างมือแล้วก็เข้าไปจับ ไปต่างประเทศเพิ่งกลับ ก็อาจจะติดโควิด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 
บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหนไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา เอาแค่นี้ก่อนนะ